โอเคก็ขอกราบสวัสดีสวีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stone Game Channel วันนี้เราอยู่กับ Euro Truck Simulator นั่นเองนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือรถคันใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมเป็นยี่ห้อแมน ยี่ห้อแมนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เรามีภารกิจก็คือเราจะไปรับรถแมคโครโกเบโก้น่าจะเป็นตัว สองร้อย พี ซี สองร้อย นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไร โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่าไหมดีกว่าพอดีไปรุ่นกันดีกว่าอ่ะลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่า ไปดูนะครับภายใน เสียงด้วยนะโอเค ไปเราเดินทางกันดีกว่านะครับ อันนี้คือคันนี้คือ แรงที่สุดแล้วคือ ปรับมาแรงที่สุดแล้วนะครับ ใส่ทุกอย่างเต็มเลยเครื่องแรงที่สุดนะครับ อ่า กระจกครับ โอ้โหสวยงามครับเครื่องอ้าวมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม ต้องตีวงกว้างนะครับพอดีว่าหางมันยาว โรเบตเรากี่ล้อมาดูกันนะ โรเบตเราหลายล้อสี่คานห้าคานคานหน้าด้วยนะครับ โอเคมีรถหรือเปล่าไม่มีนะ โคตรชอบเสียงตอนตอนที่เราเราเบรก เดี๋ยวผมเบรกให้ฟังกันดูนะ โอ้โหเสียงโคตรเพราะ มีรถมาหรอตอนนั้นไม่มีรถไม่มีรถอะไร โอ้เลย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 ตีวงกว้างไปนะครับผมอ่า ไปเข้าได้เข้าได้ เดี๋ยวเราไปรับ เอส เค สองร้อยกัน อ่า ปึ๊บชูแวบชูแวบนี่ครับผม เอส เค สองร้อยของเรา จัดไป เออเดี๋ยวเผื่อมันจะช้าไปขออนุญาตถอยดีกว่า คือแบบชอบอะไรที่มันยากๆอ่ะ ได้เปล่าวะ คนคิดว่าได้เปล่า อ่าไป เออเกียร์ถอยเกียร์ถอยผมมีเสียงด้วยนะ ไป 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 ดีที่ว่าล้อหลังมันเลี้ยวได้ไง อ่า เยี่ยม ได้เปล่าวะ น่าจะไม่อยู่อ่ะ มันไม่ตรง เอาใหม่เอาใหม่โยกอีกครั้งหนึ่งโยกอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไร เราชิวๆอยู่แล้วไงปกติ สมจริงอาศัยความสมจริงเลยนะครับอ่า เรื่อยๆนะครับ โอ้โหคันนี้ถ้าเปลี่ยนยางพังนี่ผมว่าละ ของแท้เลยนะเอาจริงอะ โอ้โหมันเลี้ยวเองคนตีนนะเนี่ย เออ โอเคเราก็ได้ไปแล้วนะครับผมอ่า ไม่รู้เป็นยี่ห้ออะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นโกเบเลยผมว่า น่าจะเป็นโกเบนะครับอ่า ไป เรามาดูกันว่า มันยี่สิบเอ็ดตันนะครับ น่าจะเป็นโกเบนั่นแหละ เออสีนี้ เออกินสีนี้เป็นโกเบหมดเลยก็แล้วกันนะ เออช่างหัวมัน โอเค เราเดินทางกันก่อนนะครับ ฟังเสียงท่อหน่อย เดินทางกันครับผมไป อยากให้ผมขับยี่ห้ออะไรจัดได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีรถในสต็อกหลายคันเหมือนกันผมบอกเลยนะ โอเค ไปกันเลย โอ้โอ้โอ้เอาแล้วชนแล้วครับทุกคน เราออกไว้ไม่ดูเองนะครับต้องขออภัย ต้องนอนแน่ๆเลย ดูจากทรงละเออ เพราะว่าไอ้ถ้าทุกคนสังเกตนะซ้ายมือแล้วก็เห็น จี พี เอส ไหมครับบน จี พี เอส ข้างบนหัวมันจะเขียนถ้าใครไม่เคยเล่นนะก็คือมันจะเห็นว่า นั่นครับ ก็คือมันเป็นที่นอนนะครับถ้าที่นอนเต็มเมื่อไหร่เราก็ต้องจำเป็นต้องนอน เยอะๆไม่ได้ หางมันยาว โอเค เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมลืมทำอะไรให้ดูก่อน เอาไฟแดงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอดทำให้ดู ไฟแดงหน้าก็ได้ เราลืมเอาล้อลง อ่า แล้วล้อมันยังขึ้นอยู่เลยจริงๆแบกของหนักก็ไม่ควร แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้หนักเยอะไง มันยี่สิบเอ็ดตันเอง ผมไม่แน่ใจว่าอันอันนี้จะสามารถได้หรือเปล่าเพราะว่า คลิปคลิปที่แล้ว คอนไอ construction นะครับ มัน มันมีโอ้ยกดผิดอัน มันมีเหมือนกับ อ่า เสียงลมโว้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 ลูกพี่ พี่ตำรวจเขาต้องหยุดให้เรานะครับพี่ตำรวจ ทันเปล่าทันเปล่าทันเปล่า ทัน อันนี้คือโรเบตอย่างนี้มันดีนะทุกคนจะทำให้ถนนไม่พังนะครับ เพราะว่าช่วงรับน้ำหนักคานมันเยอะไงก็เลยสามารถสบายเลย ซิ่งแซงแซง สีคานไปเลยนะ แต่เราสีแดงนะทุกคน เออทั้งรถทั้ง หางสีแดงหมดเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มันมีสิบหกเกียร์นะครับเออเกียร์สิบหก speed คันนี้ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ไอ้ผมไม่ได้ลง mod แต่งข้างในรถเท่าไหร่ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเออไม่ค่อยชอบอันนี้รถมันจะเลี้ยว อ๋อไม่มันเปิดไฟไซเรนผมว่ามันจะเลี้ยวเออเราก็มีนะไฟไซเรนอ่ะเออข้างหลังเนี่ยผมเปิดก่อนเนี่ยเปิดละ เออ เดี๋ยวผมจะสั่งหางลูเมนนะครับมีคานทั้งอันเอ้ยเรียกคานแบบ อ่า หางนะครับ ล่าง ทั้งอัน ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีสามสิบสี่นาทีนะครับ เวลาจริงไม่แน่ใจว่าเป็นเท่าไหร่ผมก็ลองจับกันดูนะครับ ตอนนี้สิบนาทีละ รถวิ่งไม่ค่อยไหวนะครับรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าผมกดไอ้ diff lock ไว้หรือเปล่า แต่น่าจะถ้ากดมันน่าจะขึ้นนะ ว่า หาที่จอดก่อนเดี๋ยวจอดหาที่จอด เดี๋ยวผมเอา ลิฟต์ลงแต่ว่ามันสามารถเอาลงมาได้รู้สึกเนี่ย ทุกคนดูนะ ปั๊บ ลิฟต์ลง นี่ครับเออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะเอาลิฟต์ลงครบเลย นี่ สวยงาม จัดไป สิบหกเกียร์อ๋อยัดเกียร์สิบหกมันเลย ผมเห็นของไอ American truck อะไรสักอย่างครับของพวกยุโรปที่หัวยาว มันจะเป็น เกียร์บางไม่โคตรเยอะเกียร์เกียร์เยอะจริงๆอะรุ่นไอ้พวกนั้นอะแต่ว่าที่ผมเคยเห็น จริงๆในประเทศไทยนะมันประมาณ สิบสองหรือเปล่าแปดสิบสองประมาณเนี้ยเออแต่แต่ว่าฝรั่งก็จะมีสิบสี่ เกียร์อะไรอย่างงี้มันก็มี เราไปหาที่ยูเทิร์น อ๋อเราต้องมียูเทิร์นข้างหน้านะครับเพราะว่าทำไมรางมันเยอะจัง เออสามชั่วโมงกว่า เฮ้ย ความเร็วตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อ่าไป เราต้องเลี้ยวแล้วแหละ ไปไหลไปไหลดูดิว่ามันจอดชิดกันอ๋อ ผมแรงกว่าครับผมแรงกว่าครับทุกคนครับ ที่อยากจะมั่วครับน้องๆรถแรงกว่าครับ ผมต้องตีเลนนู้นนะเพราะเลนนี้น่าจะขับไม่ได้ ต้องวิ่งเลนนี้ เพราะว่าน่าจะเลี้ยวไม่พ้นนะ วาย ว่าแล้วมันมีคนจริงๆด้วย น่าจะเห็นใจกันนะครับชาวรถบรรทุกเหมือนกัน ถ้ายอดซับดีๆเดี๋ยวอาจจะมีอ่า Farming Simulator อ่าสองพันยี่สิบ อ่าไม่รู้มันออกยังสองพันยี่สิบเฮ้ยออกยังวะสองพันยี่สิบออกแล้วรู้สึก เออ ก็น่าจะมานะครับ ล่าสุดเลยอย่างนี้ ว่าจะจัดสักอัน อะไร Our custom active to make sure arrive on time อ๋อ อะไรอะไวอะ ยังไงวะ ไม่เข้าใจ แปลมา เออพี่ ตกแม็กโคนะเรา มามา สองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรครับผม หนึ่งชั่วโมงใช้ประมาณห้านาทีนะ อ่า รถดีๆกันนะครับผม น้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าทำตามนะครับของจริงมันไม่ง่ายอย่างนี้ ก็พยายามขับตามกฎจราจรนะครับผม เร่งเร่งไว้ ของจริงเอาไม่อยู่นะเนี่ยผมว่า เออ โว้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  อย่าบอกนะมามาทางนั้นอีกอะ ทางที่ต้องเค้นไอเป็นเครื่อง เลยเป็นภูเขาทุกคน บอกเลยใช้ใช้กำลังรถเต็มที่เลยทางเนี้ย ถ้าเป็นสามหกเนี่ยว่าเราเนี่ยกลางเลือดอะผมบอกเลย เออไม่ได้นะแต่ว่าแบบถ้าเป็นสามหกในกลางเลือดอะผมบอกเลยนะ นี่ขนาดแบบเครื่องแรงสามกว่าเนี่ยวันก่อนผมลากลากขึ้นไม่ค่อยไหว คือคือมันต้องไอไอรถอะไหวนะแต่มันต้องมีแรงส่ง สมมติเราเราเบรกแล้วก็แบบขึ้นอะยาก ไม่ไม่ได้ที่ทางนี้นะมันเป็นอีกทาง อาจจะมีใน พี่เขาแหละ หลังแล้ว อ๋อ รอบยังไม่ถึงเลย เนี่ยทุกคนดูนะขนาด ว่าอันนี้คือเครื่องแรงสุดแล้วนะ ยังขึ้นไม่ค่อยไหวอ่ะ ยี่สิบกว่าตัน ดูดูรอบรอบตกเป็นว่าเล่นเลย เออเกียร์นี้ยังพอไหวเกียร์แปดยังพอไหวนะครับ เกียร์แปดยังพอไหว ก็อยากรู้ว่า ถ้าสมมติเราขึ้นขึ้นเกียร์ห้าจะไหว ไหวปะดูกัน ไปขึ้นขึ้นทุกคนขึ้นกดวิดไอ้ diff lock นะ กด diff lock กด diff lock ไม่เป็นไร ไหวไหวทุกคนรถไหว สบายสบาย เครื่องมันแรงแต่จริงๆยี่สิบยี่สิบเอ็ดตันไม่น่าจะมีปัญหาตามตามหลักอะ ไม่รู้เขาเซ็ตมายังไงวะ แต่ว่าไม่ได้จริงได้ ก็อย่างว่านะครับ ลากขึ้นไปนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับตอนแรกผมกะเวลาว่าน่าจะไม่นานแต่ว่า พอพอเจอทางนี้ไม่รู้เรื่องเลย เจอไปไม่รู้เรื่อง โอเค พอทำทำเวลาได้แล้วครับ พอทำเวลาได้อยู่ เห็นไหมครับมันถึงเวลานอนของมันละ มันก็จะขึ้นขีดแดงข้างบน ตอนนี้มันบอกให้เราไปนอนตอนนี้ ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับผมยังไม่มืดเลยฝั่งนู้นเออ บ้านเขายังไม่มืดเลย สำหรับใครใครอยากดู อ่ารุ่นอะไรกันบ้างก็ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมอ่าไม่มีปัญหาเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน ตอนนี้ไม่มีคนซับเลย คนดูก็ไม่มี ไม่เป็นไรผมจะทำ เรื่อยๆนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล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 ยไอ้ลูกชายเลยเลยเลย อะไรถอยได้ โอเค เอาหัวไอ้พ้นก็พอ ไป นั่นไงมันบอกให้เราไปพักแล้ว ปั๊มหน้ากันแล้วกันนะทุกคนนะ เอ้ยเอ้ยชนกันเดียวชนกันเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องชาย ไอ้น้องชาย สิงสิบล้อเออสิงรถบรรทุกนะเนี่ย สิบล้อไม่ได้หลายล้อนะคันเนี้ย กี่ล้อวะ เออหลายอะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนับหรอก เปิดไฟเขาหน่อย ไปตามกันครับ ไป เวลาซิ่งแล้วครับ ไม่มีที่นอนตอนเนี้ย ต้องหาที่นอนอย่างด่วนเลย เราตายแน่ๆ โอ้โอ้เร็วเร็วเร็วขอโทษครับขอโทษครับ คงต้องนอนนะทุกคน ไม่น่าจะไหว ดูจากทรงแล้วนะ เนี่ยทุกคนดูดิแค่นี้ยังเบรกไม่อยู่แค่มีคนช่วยอ่ะ ไม่ของจริงอะ ตายนะผมบอกเลยเออ เอาเอาอีกแล้วอุ้ย ตัวลูกเกือบห่วงครับ บวกกับ ปั๊มน้ำมัน จอดตรงไหนได้บ้างครับ จอดข้างคันนี้ดีกว่า เออสึกงอพร้อมกัน เดี๋ยวค่อย อ่า ไปนอน โอ้โหตื่นแล้วโอ้โห โคตรกินบ้านกินเมืองคันนี้ มันคือไม่จะจะตั้งใจจะไม่ลุกไปไหนใช่ปะ ห้าสิบห้านาทีครับไม่นานไม่นานแล้วไม่นานแล้ว อ่าไม่ไม่ใช่ห้าสิบห้านาทีในในชีวิตจริงนะครับผมในเกมในเกมก็ประมาณห้าสิบสี่กิโลเมตรน่าจะถึงแล้ว ห้าสิบสามแล้ว เราสิบล้อซิ่งอยู่แล้วไม่เป็นไรแป๊บเดียวถึง กี่คานทุกคน อ่าเอาตรงนี้เป็นรูปปกคลิปดีกว่านะครับทุกคนครับ โอเคถ่ายรูปหน่อย ไหนวะถ่ายตรงไหนแล้วลืมลืมไม่ได้นาน F แปด F เก้าป่ะ อ่าได้อยู่ อ่าถ่ายรูป สวย สวยงามครับผมเออ ถึงยังไม่ใช่โอ้ยเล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 ยเชี่ยเกือบไปเกือบไป โอ้เกือบเลยทุกคนกว่าจะถ่ายรูปลืมลืมลืมขออภัยนะครับผม อ่า จามจาม เฮ้ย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  ปิดตาเลยเมื่อกี้ เอา โดนปรับแล้วก็รออะไรนะครับบายสิครับผม ผมแค่เบรกไม่ทันเองนะครับคุณตำรวจ รถคันนี้ใช้คุ้มมากครับ วิ่งส่งสำงานเหมือนรถคันที่แล้วอะวิ่งส่งสำงานเดี๋ยวก่อนจบผมให้ดู รถอ่าในคลังเพื่อใครๆอยากจะเพื่อใครๆอยากจะแบบอยากได้อยาก ให้ผมดูก่อนนะ แต่งไหมเล่นๆให้ลูกน้องขี่ครับคือรวยอะครับ เนี่ยไม่อยากจะ ไป โอเคเราส่งของไปไหนดี เอ่อเวลามันก็ยี่สิบนาทีกว่าแล้ว ส่ง แต่ยังไงก็ต้องส่งให้ถึงมือลูกค้าครับ โอ้ย มันเข้าได้เหรอวะน่าจะได้ โอ้ ไป มันล็อก มันล็อกไม่ได้เหรอครับเพราะ ไอ้ไอ้ถามใครที่เคยเล่นนะ อยากรู้ว่า มันล็อกหางได้หรือเปล่า แบบหางไม่ต้องเลี้ยวอะ เพราะบางทีมันเลี้ยวมันแบบ เราไม่ต้องการไม่ต้องการให้เลี้ยวเป็นบางครั้งอะ หรือว่ามันต้องเลี้ยวตามองศาของมันไม่รู้นะ ผมว่ามันน่าจะทำได้นะ ไปน้องชายไปค่อยๆ ยาวเลย ยาวเลย ไปไป ออกมาครับผม ไปครับ โคตรชอบเสียงเบรกเลยเฮ้ย ไป ยาวครับยาว ไป โอเคก็ส่งไปที่เรียบร้อย enter สามร้อยห้ากิโลแต่ว่าเรามาเลทนะครับผม ก็ มาเลทโดนลบไปโอ้โหโดนลบเป็นหมื่นเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหวโอเคเดี๋ยวผมมารีวิวรถผมให้ดูดีกว่าเออ Truck Manager ดูครับผมมี Scania S อ่าตัวนี้ก็คืออาจจะไม่อะไรมากแต่ว่ารู้ว่าแรงม้าแน่นอนคือเยอะมากเยอะกว่าของผมนี่คือขับคันเมื่อกี้ก็คือยูโรหก สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลวัตต์นะครับผมอันนี้ได้ห้าร้อยสามสิบซึ่งมีอยู่ประมาณ อ่าเอ้ยนี่ เอช พี เหรอดูผิดแสดงว่าดูแสดงว่าดูผิดอ่าแต่ว่านี้เจ็ดร้อยห้าสิบบนโว้เยอะสุดคันนี้นะแต่ว่ากิโลวัตต์นี่ไม่แน่ใจว่าเป็น engine หรืออะไรสักอย่างอ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละคันเลยนะครับผม คันนี้อ่าตอนนี้ใส่โรเบตอยู่ ซึ่งเป็นโรเบต หางนี้นะครับอ่าซึ่งอาจจะให้ลูกน้องขับอยู่นะ อ่าสแกเนีย S เหมือนกันเลย อ่าอันนี้เป็นรถว่างยังไม่มีงานนะผมเออแต่งไว้ วี แปด หมดเลยนะ เออผมบอกอันนี้เหมือนกัน สามสี่ คันตรงนี้อ่ะ แล้วก็ อ่าเบนซ์นะครับผมอ่าเบนซ์ตัวนี้ก็ สวยดีเหมือนกัน อันนี้เป็นวอลโว่นะครับอ่าวอลโว่น่าจะเครื่องแรงที่สุดแล้วหรือเปล่า น่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเหมือนกันเป็น เอฟ เอช หกร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับผมอันนี้วิ่ง สองหมื่น แล้วดูทุกคนดูดิคันนี้คันนี้คือซื้อมาขับตั้งแต่แรกเลย นะครับผมอ่ะคันนี้เป็นคันแรก แล้วก็เดี๋ยวมาดูอันนี้คือว่างงานอยู่นะรถรถช่วงนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นสแกเนียอันนี้เป็นตัว R นะครับคันนี้เป็นตัว R ส่วนตัวชอบคันนี้นะเพราะว่ามีท่อมีอะไรเรียบร้อย แล้วก็เป็นสแกเนียอ่าสตรีทไลน์อะไรเนี่ยอ่าสตรีมสแตรมอะไรสักอย่างเออ สามพันกว่ากิโล คันนี้ของเราเองหกร้อยแปดสิบสี่กิโล แล้วก็มี เจ้าตัวนี้ครับผมเออไม่แน่ใจเป็นตัวอะไรสามร้อยแปดสิบสองกิโลวัตต์หรือห้าร้อยยี่สิบแรงม้า นะครับคันนี้ก็เป็นรถจอดเหมือนกันเดี๋ยวผมหาเออไหนๆก็ไหนๆแล้วหาคนขับเลยก็แล้วกัน ขอเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับผมอ่าคนนี้ก็แล้วกัน ถูกชะตาว่ะ โอเคพ่อหนุ่มไปขับให้ผมนะเออโชคดีนะเนี่ยมาขับรถเรา โอเคแล้วก็จะมีตัวนี้ครับคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อ่าโอเคก็ แค่นี้ก่อนดีกว่านะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย